นี่ครับมาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยว เหนื่อยไหม
เดี๋ยวทำอะไรอ่ะ
ถ่ายคลิปไงคลิปแรกของช่องเรา
ถ่ายวันนี้เหรอ
ใช่ถ่ายเลย
เดี๋ยวดูหน้าก่อน
<laughs> แต่งหน้าได้แล้วถ่ายนะ
ไม่ใช่แล้ว ทำไมไหนบอกถ่ายเดือนหน้าไง
ก็
สวัสดีค่ะ
เซอร์ไพรส์ไงถ้าเราวางแผนไปมันก็จะไม่เซอร์ไพรส์
เหรอเขาเตรียมตัวมากางเต้นได้ดีมาเลย
<laughs> ไม่เดี๋ยวเขามีชุดให้เปลี่ยน
เฮ้ย ขาสั้นนะคุณ ทุกคนคะคือจริงๆยิวไม่ให้เจนใส่ขาสั้นเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวอยู่เขาใส่ได้ไปเปลี่ยนชุดก่อนแล้วก็ค่อยไปทำอย่างอื่นกัน
โอเคค่ะ
มีหมวกให้ด้วยปิดวัวถึก
สวัสดีทุกคนอันนี้ช่องยิวเจนใช่ไหมสวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแรกของช่องยิวเจนนะคะถ่ายเร็วมากดีใจอ่ะกด
ใช่
subscribe กันด้วยนะเปลี่ยนชุดไป
ไป
ให้ใส่ขาสั้นได้ด้วยเหรอ
ได้
โอ้
ถ้าใส่ไปอยู่คนเดียวโดนเตะนะ
อ้าว เสร็จแล้วค่ะทุกคนตื่นเต้นน่ะ